นะครับผมวันนี้ก็จะมา test ตู้ให้เบิ่งนะพี่น้องนะ อินเวอร์เตอร์ขนาด ใหญ่กว่าอยู่ในบ้านผมอีกที่ลงคลิปเบิ่งเนี่ย test แบตด้วยนะครับ ฟอสเฟต280 แอมป์นะครับผม ระบบ 48พี่น้องตอนนี้ผมก็เชื่อมไปยังเบิดทูบ เป็นดอกแล้วนะอันนี้ดอกที่2นะครับนี่เบิดดอกนึงเลย ลากยาวๆต่อเนื่องเลยนะ เดี๋ยวช่างผมสิมันนี่บ่เดี๋ยวผมจะลากให้เบิ่งลากยาวๆ test ยาวก่อน เอาอย่ายกพยายามดูดมาเรื่อยๆเพราะมันสอดไงมันสอดก็ต้องอันนี้แหละ โอ้ควรพี่น้องเอ้ย มันหัวนะมันหัวนะมันก็อาจจะนี่แต่ว่า ลากไปอีก มันทะลุนะครับมันทะลุแห้งไร
ไปหาเหล็กมาใหม่ดีกว่า
เอาเล็กหนาเลย นะครับ นี่ แอโร่บอดี้เสียงพัดลมทำงานเนาะ มันยังไม่ได้ทำเสียงตู้เชื่อมพี่น้องนี่ <laughs> แต่ตู้ผมยังว่าได้ทำงานอยู่นะ ท่านใดสนใจใส่ในบ้านใหญ่กว่าบ้านผมอีกเบิ้งหมอแปลงครับ ทองแดงแท้1,000,000%พี่น้องนี่ อันนี้ไฟฟ้าออกนะเปิดไฟฟ้านะนี่เห็นไหม นะครับนะ จับได้ยังได้นะครับมากมาย นะครับ เคียวไซเวฟแท้50 เฮิรตซ์ นะครับ พัดลมจีนจากบอร์ดแล้วมีระบบ protect นะครับ พิษขั้วตัดช็อตตัดที่ลองให้เบิ่งนะครับนะ เราต้องไปเบิ่งในหลายหลายคลิปติดตามนะครับติดตาม กันตภณโซล่าเซลล์นะครับ ในแพลตฟอร์มสีส้มนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มตัวโน้ตแล้วก็ สีฟ้าเขาเรียกว่า กันตภณ ไฟพลังงานไฟฟ้ามาจากใจนะครับ ติดตามนี่ลงให้เบิ่งนะ แอโร่บอดี้นะครับนี่ระบบอีกที่สำคัญก็คือนะ ระบบ เดินว่านี่ นะครับนี่ระบบ สตาร์ทที่โวลต์ต่ำได้นะครับนะ หลักหนักๆเบิ้งเอาบอก 2-3 พันวัตต์เบิ้ง นี่ครับ อย่างเงี้ยเอาเล็กหนาๆหลักอย่างเงี้ยเอาเต็มเป็นสนิมเอาเต็มติดก่อน ยัดเข้าไปนะ เอาลาก มันเชื่อมมันติดกันก่อน ต้องเล็กหนาแต่ลากยาวได้นะครับ ยก1 มิล แล้วเชื่อมเหล็กยก1 มิลมันจะได้ให้มันโอกาสมันสู้น้ำ การเชื่อมเหล็กคือยกประมาณ1 มิลหรือครึ่งมิลนะครับ อันนี้ลากยาวๆเลยนะแบบไม่ต้องยกเลย แว่นตาดำ ลากยาวๆเบิ่งขึ้นจังหวัด ตู้เชื่อมเร่งตัวนี้400 แอมป์นะครับเร่งไปเกินครึ่งเลย เร่งไป211นะครับ ตู้เชื่อมทั้งหมด400 แอมป์นะครับ ผมจะเบิ่ง 1,800 1,900 อะไรเงี้ย2,000 ลากยาวอีกขึ้น3เบิ้งเอามัน3 4ไปรถ 2,078 อ่ะ1,600 1,800ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมาตรฐาน233โวลต์234นะครับ มาตรฐานคือ230โวลต์เป็นมาตรฐานนะครับ ไม่น้อยกว่า220แต่ไม่เกิน240โวลต์ AC นะครับนี่คือเป็นไฟมาตรฐานเลยนะผม ตั้งที่233โวลต์34 35ประมาณนี้แหละนะครับเผื่อมีโหลดหนักๆโหลดยังวนนิ่งเลยครับแบตลิเธียมนะนี่49แต่ว่าก็ test นานนั่นแหละ ธูป 2-3 ดอกแหละตอนนี้ก็คือมา อัดยาวๆให้เบิ่งเอา นะครับพัดลมยังบ่ฮ้อนนะครับเพราะว่าหม้อแปลงตัวใหญ่ทองแดงแท้นะครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยการันตียาวๆนะครับเห็นไหมครับ ทนอุณหภูมิได้สูงสุดนะจุดบอดของอินเวอร์เตอร์ก็คือไม่ว่าจะระบบอะไรก็แล้วแต่อิเล็กทรอนิกส์นะถ้าพัดลมเจ๊งนี่ก็คือเตรียมตัวพังนะครับแต่ในของผมก็คือพัดลมเจ๊งกับว่าเป็นอย่างนะ อีกอย่างสำคัญก็คือบ่มีการเจ๊งแน่นอนนะครับพัดลมเพราะว่าเราทำแบบลากยาวๆเลยนี่เห็นไหม เอายาวๆเลยเอาเลยเลย ครับเอาเบิดดอกเลย นะครับ นี่นะลากยาวๆเลย เอาแค่สายตาไว้เอาจนเบิดนั่นแหละ ติดครับพี่น้อง ลมเป่าน้ำนะเพราะมันสิบ่นี่นะนี่ครับเพราะลมเป่านะมันก็สิเป็นไฟแบบลมๆนะ จริงๆเนี่ยฟูแห้งเลยแหละครับผม นี่นะนี่ นะ เพราะว่าทั้งบ้านนี่ก็ใส่โซล่าเซลล์เบิดครับพี่น้องที่ลงให้เบิ่งหลายคลิปแล้วไปติดตามนะครับติดตาม พลังกันตภณพลังงานไฟฟ้ามาจากใจนะครับใน เพจ ใน TikTok ใน YouTube Facebook ได้อย่าแนมเซลอย่าแนมตาเสีย บอกว่าอย่าเดี๋ยวก็ไปนอนแสบตาเลยทีนี้ เอาจนเบิดดอกกันเลยลากยาวๆ เชื่อมห้อยเก่านะที่มันบ่เป็นสนิมนะมันค่อยง่ายเอาตัวเก่านะ นั่นแหละ สร้างอาจจะตาไล่แหละครับพี่น้องแล้วผมยืนจับโทรศัพท์นี่ก็ยังตาไล่พอแห้ง การันตีนะครับแรงๆแน่นอนใช้ทั้งบ้านแน่นอนครับผมนะ ตัวติดตามที่หลายๆคลิปที่ผมไปติดตั้งให้เนาะโอ้ใส่ไฟแบบมหาโหดเลยแอร์2ตัว
โอ้
25,000 BTU นะครับ 18,000 BTU ตู้เย็นอีกน้ำอุ่นอีก แล้วก็หลอดไฟ ทีวีพัดลม
ขนาดนี้แจ่ม
โอ้ยังครับพี่น้องไฟยังนิ่งอยู่นะ เพราะว่าแบตลิเธียมโวลต์แข็งครับ ครับ ที่แรงกระเพื่อมไปๆนี่เขาเรียกว่าเฮิร์ตนะครับ ความถี่นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อุปกรณ์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะว่ากล้องนี่จับความถี่บ่ได้เขาเรียกว่าเฮิร์ตนั่นแหละ50-60 เฮิร์ตนะครับ อันนี้50เฮิร์ตคือความถี่นะครับ ครับผม พัดลมทำงานนะครับ เย็นก็จะตัดการทำงาน นะครับจับด้วยอุณหภูมิเซ็นเซอร์ด้วยตัวนี้ครับ นี่ตัววัดทำงาน จับความร้อนนะครับเมื่อเย็นแล้วก็ตัดการทำงานนะครับ ในโลบอดี้นี่นะตัวหนึ่ง นะครับผม แต่สักพักแล้วก็จะเย็นแล้วนะครับ aero body เพื่อ safety ระบบการทำงานระบายความร้อนนะครับผม ท่านใดอันนี้ก็จะไปเตรียมติดตั้งให้เพิ่น test ระบบอย่างงานหนักๆคือเชื่อมเหล็กนะครับ อุปกรณ์ที่กินไฟมากที่สุดก็คือ เกี่ยวกับระบบฮีตเตอร์นะครับระบบฮีตเตอร์ฮีตเตอร์คือเครื่องทำน้ำอุ่น ตู้เชื่อมกาน้ำร้อนกระทะไฟฟ้า เตารีดไมโครเวฟ แล้วก็พวกอะไรที่เป็นกับหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนอะไรพวกนี้นี่คือกินไฟมหาโหดเลยครับนะ ระบบเขาเรียกว่าระบบฮีตเตอร์นั่นแหละถ้าเป็นระบบว่าง่ายระบบขดลวดระบบช็อตขดลวดนะครับ เพื่อจะเอามาเป็นความร้อนมานะครับ เพื่อ ระบบช็อตขดลวดนะครับ เขาเรียกว่า ฮีตเตอร์นะครับฮีตเตอร์ ถ้าเป็น heat sink ก็คือตัวระบายความร้อนนะครับ heat sink เนาะ บ่แม่น heat sink ล้างถ้วยนะครับนี่ heat sink ก็คือพวกนี้นี่ ตัวระบบระบายความร้อนนี่ เรียก heat sink ฮีตเตอร์ก็คือหม้อแปลงครับพี่น้อง ทองแดงแท้นะครับ 1,000,000% นะครับการันตี นะครับ งานผมก็คือที่บอกไว้นั่นแหละนะครับ เน้นความคงทนนะครับเน้นความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานนะครับ นี่ครับ ในรูปบดีตัวหน้าซองแล้วก็สตาร์ทที่บนต่ำคือมันเป็นปุ่ม reset นะครับนี่ สตาร์ทที่บนต่ำอะไรนี่ครับคือมันติดแล้วก็ทำงานกดได้ตลอดต่อเนื่องสแตนเลสอย่างดีนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ครับ นะครับผม อันนี้ก็ test แบบงานหนักๆนะ test ผ่านการ test เรียบร้อยนะครับทุกอย่างต้องผ่านการ test หรือผ่านการใส่งานในร้านของผมเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตู้เพียวๆคือบ่ต้องเฮ็ดสายให้ยุ่งยากเดี๋ยวผมจะใส่ให้ ดอกยาวๆจริงๆเนี่ยตู้เชื่อมนี่ถ้าแบตถึงนะครับ ถ้าเป็นแบตถึงนี่ใช้กันแบบหนักๆได้สบายเลยนะครับ เป็นแบตถึงเนาะ อ่ะมา ใส่ให้หน่อย ไปวางงั้นมันจะไม่แป๊ดบ่ นี่ ถ้าปิดพัดลมนี่ฟูแห้งเลยนะครับ ลองปิดพัดลมแล้วไฟเราปิดพัดลมเลย ดูนะครับไฟมันสิฟูแห้งลมมันแห้ง ดูนะครับควน ห่วงเลย โอ้แสบตา ผมไม่ได้ใส่แว่นนะครับ ควนอูดเลย อันนี้เป็นดอกที่3ที่4แล้วนะ4ดอกแล้วใช่ไหม มันจะมีขี้ธูปอยู่ นี่ครับ ขนาดตู้เชื่อมลากยาวๆเนี่ยพี่น้องบางเนี่ยจนหู้เป็นหู้ดังฟูเลยนะ ดู เหล็กหนานะครับนี่2 มิลครับ เห็นไหม แรงๆขนาดไฟบ้านบางหลังนะครับเชื่อมเหล็กไปได้ดีพอดีกับเปิดพัดลมนี่ม้วนอวยๆนะอันนี้คือเรา ผลิตพลังงานเองนะครับแล้วก็ใช้ เอาแบบง่ายๆข้างหลังเลยนี่ผมจะเฮ็ดให้เบิดดอกก็ได้เอา โอ้ไม่ต้องห่วงพี่น้องครับเชื่อมเหล็กขนาดนี้นะ บางบ้านเอาง่ายๆไม่ต้องเชื่อมเหล็กดอกแค่ ใส่แค่เข่านี่ก็จะบ่สุกแล้วหุงแต่หม้อข้าวบางบ้านไฟตกอยู่หลังๆเขานี่ นะครับ แต่ทุกวันนี้คือเขาบังคับเป็นมาตรฐาน230หมดแล้วนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะวัดมิเตอร์ว่าแต่ของผมเป็นไฟโซล่าเซลล์เบิดล้านนะ มิเตอร์ไฟฟ้าเป็น230หมดเลย นะครับไม่น้อยกว่า220นะครับแต่ไม่เกิน240โวลต์ AC เป็นมาตรฐานคือเป็น230โวลต์นะครับ แต่บางบ้านไฟตกเนี่ยก็คือเขาป้องกันไฟตกเพื่ออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ ไม่ให้เสียหายไม่ให้พังแต่ก่อนนี้ไฟ220บางบ้านเหลืออยู่แค่170 190โวลต์ประมาณนี้อุปกรณ์ไฟฟ้าก็จะมีปัญหาเกี่ยวระบบการ เครื่องที่หนึ่งว่าความเย็นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นฮีตเตอร์ที่ผมบอกกันเลยนะครับมันจะเสียหายพวกนี้ นะครับที่เป็นความเย็นนะ คือกินไฟเยอะๆคือความเย็นนี่ขั้นต่ำคือกินไฟอยู่ที่220แต่เขาเขียนไว้ตาม nameplate ก็คือ250ขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่เกิน500โวลต์ไม่เกิน450โวลต์นะครับ ไม่เกิน400โวลต์ถ้าเป็นพวก ตู้เย็นแอร์อะไรพวกนี้จะกินไฟสูงนะครับจะกินไฟสูง คือเริ่มต้นถ้าแอร์อินเวอร์เตอร์ก็เริ่มต้นตั้งแต่ทำงานแต่60ถึง80โวลต์นี่แหละ พวกแอร์รุ่นใหม่ตู้เย็นรุ่นใหม่ๆเขาเรียกว่าระบบอินเวอร์เตอร์นะครับผม นี่เห็นป่ะเลือดทูบจักดอกพี่น้อง 1 2 3 4นี่ เห็นป่ะ หนักๆกันเลยทีเดียวนะครับ บนยังแข็งตึ๊บอยู่เลยครับผมเทศงานก่อนนี่ 2-3 พันวัตต์ต่อเนื่องนี่สบายๆนะครับตัวนี้นะ ใส่กันแบบโอ้คักพี่น้องไม่ต้องเว้า คือทำมาออกแบบมาให้แบบแรงทนอึดอยู่แล้วนะครับ นะ สอบถามกันได้ครับกดติดตามนะครับ ในเพจพลังงานไฟฟ้ามาจากใจ กันตภณโซล่าเซลล์นะครับ มีเสียมมาวนแข็งปุ๊กเลย ยังอยู่ที่ 100% อยู่เลยไม่มีการชาร์จด้วยครับนี่ ไม่มีแผงไม่ยังเข่าความนะครับถ้าแผงเข้าก็จะมีระบบ แผงเข้านี่คือผ่านตัว MPPT ชาร์จตัวหนึ่งแล้วก็สายเข้านี้เลยรวมเข้านี้เลยนะครับรองรับได้ต่อการใช้งานนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ 30K นะครับ ก็จะมี MPPT ตัวใหญ่ให้ นี่ตัวนี้แบบนี้นะครับแต่ผมใส่อยู่ในร้านตัวใหม่นะครับแต่ว่าฝุ่นซื่อๆมาวางไว้ให้ท่านที่มาชมเบิ่งตัวใหม่ นี่ ถ้าจะใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นนี่ จะใช้แต่ตัวที่แบบคุ้มคือเทสมาหลายระบบแล้วครับนี่ตัวใหญ่ นะครับใหญ่เลยนะ เทสให้เบิ่งหลากหลายรูปแบบครับพี่น้อง กดติดตามกันนะ ให้กำลังใจกันเพื่อจะลงคลิป ให้ท่านได้ชมได้ดูตอนแบบ ให้มี ความรู้เกี่ยวกับด้านพลังงานที่เราผลิตเองใช้งานนะครับ ในมีตามที่ต้องการนะครับยังไงแบบบ้านให้ไปหน้าบ่ไฟฟ้าเขาบ่ถึงเนี่ย แล้วแต่มีให้เลือกใช้หลายแบบนะครับ ทีวีตู้เย็นนี่สบายนะครับเบิ่บ้านนี่ แม่นเบิดที่ลงให้เบิ่งหลายคลิปเลยเพราะมันก็เปิดพัดลมเบิดมื้อโทรทัศน์แอร์ในบ้านอีก นะครับนะ หน้าที่ก็ยาวนานแหละขอบคุณครับผม